ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้อัปเดตวันเสาร์ที่ 19 เมษายนนะครับเนาะ ตอนเวลาประมาณ4โมงกว่าๆนะครับ FC 4โมงเย็นแดดยังร้อนอยู่เลยนะครับ FC นะครับเนาะร้อนมากๆเลยนะครับ พี่ชัยก็ดูกรมอุตุว่าจังหวัดกำแพงเพชรจะมีพายุนะครับ พี่ชัยไม่เห็นตกสักทีนะครับเนาะ บ้านแถวบ้าน FC ตกกันบ้างหรือเปล่านะครับเนาะ ก็ ประเพณีสงกรานต์เราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันแล้วนะครับเนาะ พี่ชัยก็เสียงไม่ค่อยจะดีนะครับเนาะก็สงกรานต์หนักไปหน่อยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะพี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ ก็ อย่าถือสากดเคืองกันนะครับเนาะก็พี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับ FC โทรมาบอกพี่ชัยมีเครื่องตัวนั้นไหมมีโครงตัวนี้ไหมนะครับพี่ชัยรับบ้างไม่ได้รับบ้างนะครับ ก็ไม่มีเวลาจริง ๆ เลยนะครับ FC ก็ที่ไม่มีเวลาเพราะอะไร FC รู้ไหม ดึงน้ำครับ FC <laughs> น้ำมันเขาปิดน้ำแล้วครับ FC พี่ชัยนี่ใช้เครื่อง10กว่าเครื่องเลยนะครับ ดึงน้ำเข้านานะครับเดี๋ยว จะไม่ทันเขา <laughs> กลัวข้าวมันตายนะครับเนาะเอ้าคุยมากเกินไปแล้วนะครับเนาะมาเปิดหัวกันด้วยนะครับรถอีแตนนะครับรถอีมุ่นนะครับแต่บ้านพี่ชัยเรียกรถอีมุ่นนะครับเอาไว้ลากปุ๋ยลากยาไปนากันเลยได้เลยนะครับ คัสซีของมาสด้านะครับเอาเครื่องมาใส่ก็ขับไปได้เลยนะครับมีไดสตาร์ทพร้อมนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านรถลากฟางนะครับรถลากฟางนะครับรถสวยๆยางสวยๆนะครับ กระบะยาว 6 เมตรนะครับเอวอ่อนนั่งขับนะครับโครงลุงเพชรนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับสนอกสนใจก็มาได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น RT 100พัดตาโตนะครับตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋ว88 หางโป่งนะครับตัวละ 10,000 บาทนะครับ ยันมา120นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 33,000 บาทนะครับสิงห์สยามนะครับตัวละ 10,000 บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้าน DI 120นะครับสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ FC นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 34,000 บาทนะครับ บิ๊กคิว88 ตัวละ 10,000 บาทนะครับ YM กองทอง 115 นะครับมือหมุนหน้านะครับตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ โครง สยามคูปต้า NC 131 เกียร์กลางตัวนูนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ ET 95 นะครับ สวยๆนิ่มๆนะครับตัวละ 14,000 บาทนะครับโครงสยาม 99 นะครับเอ้ยโครงสยามแท็กเตอร์นะครับตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับมีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ TF 120 สวยๆเลยนะครับ FC นะครับมีเข้ามาหลายตัวเลยนะครับไงก็โทรถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทร 47039341 นะครับ พี่ชัยอัปเดตตอนเย็นๆให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ FC TF 120 DI นะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 34,000 บาทนะครับ โครงสยามคูปต้าก็เข้ามาหลายตัวเลยนะครับ FC NC 131 ตัวนูนนะครับ มาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับกิ้งกลางมาได้เลยนะครับเนาะร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ มีสินค้า FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นโครงนะครับ ET 80 ET 95 ET 110 นะครับ พี่ชัยมีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเนาะ เครื่องสวยๆนะครับ 95 สวยๆนะครับ ตัวละ 14,000 บาทนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงด้านนี้นะครับ โครงผ่าใหม่เช็คใหม่นะครับ ตัวละ 10,000 บาททุกตัวเลยนะครับ FC มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงราคา 5,000 6,000 นะครับ ร้านพี่ชัยก็มีนะครับ มีไม่ต่ำกว่า100 200 ตัวแน่นอนนะครับ โครงราคา 5,000 6,000 นะครับ มาเลือกมาดูชมกันนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ หรือจะเป็นในด้านนี้นะครับ คูปต้า ET 95 นะครับ ตัวละ 14,000 บาทนะครับ โทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็ค่อยๆดูไปนะครับ พี่ชัยจะค่อยๆถ่ายนะครับเนาะ เครื่องคูปต้า ET 95 นะครับ ตัวละ 14,000 บาทนะครับ โครงเดิมๆสวยๆนะครับบิ๊กคิวไทเทเนียมตัวละ 13,000 บาทนะครับ ET 110 บิวเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับ ตัวละ 19,000 บาทนะครับ ET 110 ตัวละ 14,000 บาทก็มีนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ FC นะครับ เครื่องโครงสวยๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ET 110 เดิมๆนะครับ ตัวละ 16,000 บาทนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ มีสินค้า FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ FC 0947039341 นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ หรือจะเป็นด้านโครงใหม่เครื่องใหม่นะครับพี่ชัยก็มีนะครับ เครื่องใหม่โครงใหม่นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามลงแล้วนะครับเนาะโครงสยามคูปต้า พัดเอ็กนะครับ มาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ ตัวละ 39,000 บาทนะครับ โครงกระทิงแดง K72 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 37,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่จะเป็นโครงนกนะครับ NT 141 นกแม็กนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้พร้อมบังโคลนเรือนะครับล้อใบ หน้า 6 เลยนะครับล้อโยงนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้พี่ใจขายอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีสินค้ามานำเสนอหลายรุ่นหลายราคานะครับเนาะมาไม่ถูกไงก็ GPS มาหาพี่ชัยได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RT 110 พัดนะครับสวยๆนะครับ RT 110 พัดนะครับ หรือจะเป็นในด้าน DI 120 นะครับ ET 95 ET 80 ET 110 นะครับ พี่ชัยมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ โทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ จับ GPS มาที่ร้านได้เลยนะครับเนาะ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ก็พี่ชัยก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับเนาะไงพี่ชัยก็ฝากช่อง YouTube รถไถคนจนไว้บ้างนะครับเนาะ ให้รักและคิดถึงพี่ชัยบ้างนะครับ โทรสอบถามก็ยังดีนะครับเนาะพี่ชัยยินดีตอบทุกข้อความตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับเนาะ หรือจะเป็นในด้านรถดำนานะครับเนาะ รถดำนา 6 แถวนะครับของคูโบต้านะครับพี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทนะครับ รถดำนาใช้งานได้เลยนะครับเนาะ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ก็หน้าร้อนอย่างนี้นะครับ FC ก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีครับเนาะวันนั้นพี่ชัยมีโอกาสได้ไปนครสวรรค์นะครับ FC ดำมันตายนะครับร้อนจัดนะครับเนาะพี่ชัยก็เสียใจด้วยนะครับเนาะ ก็รู้ว่าร้อนก็อย่าไปตากแดดเยอะนะครับ FC ร้อนก็เข้าร่มเลยนะครับเนาะ ก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับพี่ชัยเป็นห่วง FC พี่ชัยทุกคนเลยนะครับเนาะ เที่ยวสงกรานต์สนุกกันไหม FC นะครับเนาะคอมเมนต์มาหาพี่ชัยบ้างนะครับ ว่าไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะครับเนาะพี่ชัยก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวพิษณุโลกนะครับเนาะแล้วก็ ไปเที่ยวสุโขทัยนะครับเนาะ เมืองเก่าสุโขทัยนะครับ แล้วก็ไปเล่นน้ำอยู่ที่ริมปิงนะครับเนาะสนุกมากเลยนะครับ ก็เสียงพี่ชัยก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่ากินเหล้าเยอะไปหน่อยนะครับก็ธรรมดานะครับ FC นานๆทีปีหนนะครับเนาะไงพี่ชัยก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยติดตาม YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ไงก็โทรมาสอบถามราคาพี่ชัยได้เลยนะครับเนาะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ